เหมือนที่ผมพูดนะครับว่าตำรวจเนี่ยมันไม่มีใครขาวสะอาดหรอกนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ชั่ว นะครับนะเราไม่ได้ชั่วนะแต่ถามว่าความขาวสะอาดในตำรวจในประเทศกำลังพัฒนานะมันไม่มีหรอกนะครับนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราใช้งานนำเงินเรายังทำงานให้ประชาชนทำงานให้แผ่นดินนะครับนะเพราะฉะนั้น หลักการคือเราไม่ได้ชั่วนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้พี่อัดก็อาจจะพอเวลามันผ่านไป มันก็มีข้อมูล เพิ่มขึ้นนะครับนะเหมือนที่ผมพูดนะครับว่าตำรวจ ในวงการตำรวจวงการข้าราชการนะครับนะผมต้องเรียกว่าเอาตำรวจแล้วกันนะ มันไม่มีใครขาวหรอกนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า มันอยู่ที่ว่า คือใครใช้งานนำเงินใครทำงานให้ประชาชนคือระบบตำรวจเราเนี่ยเราไม่ได้กระจายเม็ดเงินลงข้างล่าง นะครับ ตัวผบ.ตร.ไม่ได้เอางบลับลงไปให้ผู้กำกับโรงพักเพราะฉะนั้นผู้กำกับโรงพักเนี่ย